หรือว่าใช้สารอินทรีย์ต่างๆที่เรามีอยู่ในครัวเรือนเรามาทำการเป็นปุ๋ยเองนะครับไปใช้สารเคมีก็ไม่ดีนะนะครับก็จะลดนะครับการเพิ่มผลผลิตโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์เดี๋ยวนี้มีตัวเร่งองค์ประกอบต่างๆเนี่ยใช้ได้เยอะเลยนะครับก็ไปหยิบหอยเชอรี่มาบดมาอะไรก็ว่ากันไปนะแต่เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยเกษตรอำเภอเนี่ยเขาสอนเราอยู่แล้ว นะพวกเราก็ช่วยกันดูนิดนึงนะครับผมผมผมก็อยากจะฝากกลับเรียนนะผมเริ่มรู้สึกว่าท่านจะเริ่มขาแข็งแล้วนะขาแข็งแล้วข้างล่างปกติผมจะไล่ไปนั่งก่อนเลยเวลาผมพูดผมพูดชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเลยนะแต่วันนี้ผมก็จะพูดแค่สักสี่สิบห้านาทีพอ นะตอนนี้เพิ่งพูดเพิ่งพูดไปได้ห้านาทีนะเหลืออีกสี่สิบนาที นะครับ <laughs> พูดไปเรื่อยๆนะจนกว่าคนพูดจนกว่าคนคนฟังจะเมื่อยกันแล้วกันนะ ไม่เมื่อยนะคนนั่งไม่เมื่อยไม่ไม่เมื่อยนะ คนยืนเมื่อยนะครับก็เป็นว่าคือพวกเราจะต้องมาดูทั้งบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายนะครับที่พวกเราจะต้องมาช่วยกันประหยัดประหยัดเพื่ออะไรครับเพื่อสร้างความมั่นคงกับชีวิตของตัวเองนะครับ อนาคตเนี่ยมันยังมีอีกอย่างหนึ่งครับ น้ำมัน มันจะยิ่งแพงขึ้นทุกทุกปี นะครับน้ำมันเนี่ยแล้วเราไปพึ่งกับเขาพึ่งกับน้ำมันมากๆเนี่ยผมคิดว่าความเสี่ยงของชีวิตเราเนี่ยค่าใช้จ่ายจะไปหมดที่ค่าน้ำมันซะเยอะนะครับแล้วน้ำมันของบ้านเราเองก็นำเข้าจากต่างประเทศซะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ท่านครับผมเคยรณรงค์ที่สมัยผมเป็นนายอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี หลายท่านผมเห็นหน้าผมเชื่อได้ว่าเคยฟังผมพูดทุกครั้งเลยเรื่องการปลูกข้าวเพราะว่าผมเคยเป็นนายอำเภอทางภาคกลาง นะผมมาที่นี่ผมตกใจมากทางภาคอีสาน เราปลูกข้าวกันสี่สิบหกถังต่อต่อไร่ก็คือสี่ร้อยหกสิบกิโลต่อไร่ นะแต่ภาคกลางเขาจุดที่แย่ที่สุดคือแปดร้อยกิโลต่อไร่ จุดที่แย่ที่สุดของเขา จุดที่ดีที่สุดคือ หนึ่งพันสองร้อย กิโลต่อไร่ หนึ่งร้อยยี่สิบถังต่อไร่ ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไทรน้อยหรือว่าไม่ว่าผมจะอยู่ที่บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการกับท่านสมชายเนี่ยนะ เราเห็นแล้วพอเรามาเห็นคนภาคอีสานเนี่ยผม ผมต้องพูดอย่างนี้เพื่อจุดประกายท่านนะครับในการที่จะเห็นว่าเอ๊ะคนอื่นทำไมเขามีฐานะดีกว่าเราคนภาคกลางนั่นแหละครับเพราะว่าดินของเขาก็ดีกว่าเพราะเขาเป็นดินตะกอนที่ไหลมาตามแม่น้ำมาตก น้ำของเขาก็อุดมสมบูรณ์เพราะนั้นตอนนี้จังหวัดร้อยเอ็ดเรากำลังจะปรับ การบริหารจัดการน้ำใหม่ทั้งหมดนะครับตอนนี้แล้วก็จะปรับยุทธศาสตร์ในการที่จะดูแลจังหวัดคงจะต้องเล่าให้ท่านฟังอีกเยอะพอสมควรเลยทางท่าน